ตอนนี้ก็จะให้วายุ ถูไม้คลายคันก่อนนะครับผม ตามเนื้อตามตัวเพื่อ ไม่เล่นอีกแล้วจะไปไหนอีกแล้วโอ้ ขอบคุณแฟน เอฟ ซี วายุทุกคนนะครับที่ยังรักวายุและสงสารวายุนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ แชนเนล และพลายเทวฤทธิ์นะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับอากาศเย็นๆพาลูกชาย มา เล่นนะครับ มาปล่อยเป็นอิสระนะครับ ให้ลูกชายเล่นน้ำเล่นโป่งนะครับกินโป่งเล่น ยามเย็นนะครับ ไม่ไปไหนดอก ปล่อยให้เดินตามธรรมชาติเลยอยากทำอะไรทำเลย ไปไหนแล้ว ไม่รู้จะไปไหนแล้วให้เดินเล่นไปเลยนะครับผม เดินตามไม่ทันก็ปล่อยให้น้องเดินเล่นไปว่าจะไปทางไหน จะไปอาบน้ำหรือจะไปเล่นน้ำนะครับ เออโนนเด็กเลี้ยงวัวก็แซวแล้วเพื่อนวายุวัว แฟนคลับชาวบ้านนะครับ อืมอยู่ในป่าแล้วนะ ปล่อยให้เดินตามธรรมชาตินะครับ น้องจะเดินสำรวจเล่นก่อน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเจ้าหนุ่มน้อย ดูวิธีกินโป่งของช้างนะครับผม ช้างทุกเชือกหรือตัวเล็กๆเวลาอยู่ในป่าก็พ่อแม่ก็จะพาลงมากินโป่ง กินดินนะครับ เป็นแคลเซียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช้างมักลงจะพากินเพื่อปรับสภาพ ตามธรรมชาติ กินเพื่อปรับสภาพในท้องนะครับเวลา กินอาหารช่วงฝนตกนี่จะเป็นหญ้าอ่อนก็ต้องไปกินโป่งเพื่อปรับสภาพร่างกาย ให้แข็งแรงนะครับช้างป่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดูเจ้าลีลุเล่นแล้วนะครับนี่แหละ กิจกรรมของน้อง ช่วงนี้โควิดก็ ควานเขาจะพามาออกกำลังกายช่วงเช้าบ้างช่วง เย็นบ้างนะครับผม ดูนั่งเล่นแล้ว โอ้เขาป่าหายแล้ววายุ ถ้าได้เล่นหรือออกกำลังกายเล่นบ่อยๆช้างน้อยก็จะคลายเครียดนะครับ เออ ช้างน้อยก็เช่นกันนะครับช้างป่าก็เช่นกันนะครับถ้ามาเจอน้ำหรือเจอลำธารก็จะเล่น อย่างนี้แหละครับ เหมือนกับอยู่ในป่าอยู่ธรรมชาติ วันนี้น้าก็ไม่อยู่นะครับน้าออกไปไกลวันนี้อยู่แต่เจ้าวายุ ช้างทุกตัวก็อยากมีอิสระอยากเล่นอย่างนี้แหละครับ ตัวเล็กๆอยากเล่นอยากนอนเล่นกลิ้งเล่น ช้าง ไม่เครียดไม่อะไรอารมณ์ดี อย่างน้องวายุอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นฮูลาฮุกเลยเล่นอะไรถ้าเราปล่อยให้มีอิสระอย่างนี้น้องก็จะเป็นช้างที่นิสัยดี ไม่เครียด มีความสุขนะครับช้างน้อย เหมือนเจ้าวายุ เวลามีเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยนะครับ ถ้าอยู่ตัวเดียวอย่างนี้เล่น ถ้าจะเล่นก็เล่นแต่กับน้า ขอบคุณแฟนคลับของวายุทุกคนนะครับรักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับ ให้กำลังใจวายุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับ ก็ขอให้แฟนคลับของวายุทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ วันนี้ก็ เล่นเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
슈카이 다가 온 슈카다 온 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 슈카이 다가 온 슈카다.